เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ
แม่น
เออ
แบบว่าอ่าทางน้องๆเพิ่นให้ก็บ่แม่นหยังดอกเพิ่นบ่เคยออกจากบ้าน
โดย
แบบว่าอ่าคิดค่อยอ่า
ค่อย
คิดค่อยนำทางบ้านสินะ
แม่น
แบบว่าถ้าว่าไปแล้วก็ใครแน่
แม่นกับปตี้ดอกตอนเขาไปไทยแห่งคักเขาห้องขับเบิดถีเนาะเขาเลย
อืม
<laughs> เอาแบบว่าเฮาแบบก็ใจ
ทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงเบิดสุขุสุคน อ่าเปิดภาพมามื้อนี้ก็สิมาหาทางน้องมวยกับน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นนั้นว่าคือเห็นมีธงมีไทย โดย เป้า เตรียมธงสิไปทางใดเด้มื้อนี้
เดี๋ยวไปหาเห็ดงานจะถือเราได้รอดโดย
ฮะ ไปเฮ็ดงาน อืมเฮ็ดงานอยู่ไสบัดนี้ บ่
อยู่ซิโน
อยู่เซโน
โดย
ไปสองคนนี่บ่
โดย
อ่า สิเมื่อพร้อมเดียวกับจุข่อยนี่บ่
โดย
ปาโตไปเมื่อเฮ็ดเกี่ยวข้าวนำข่อยพู
ไป
<laughs> เอาเมื่อเกี่ยวข้าวเดือนละเท่าไหร่ก็
สองล้าน
สองล้านบ้าเมื่อเกี่ยวของข้าวนำข่อยถ้าแล้วให้ดอกสองล้านนะ
โดย น้องก็ไปหลาย
<laughs> เออพอหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะเออเริ่มเริ่มเฮ็ดงานมื้ออื่นสิบ่
โดย
อืม ไปใครอยู่เนาะเฮาไปเฮ็ดงานนำกันเนาะ
โดย
อืม อยากมากอดเอาได้น้องเตี้ยบัดนี้
โดย
มีหมู่เด้เคยไปอยู่บ่ใครเคยไป
เคยเคยทั้งสอง
อืม เคยไปเฮ็ดงานทางซิโนไหนเคยบ่
บ่เคยมีแต่กายซิโนไปแล้วก็ลงซิโนลงมานี่เดี๋ยวเราเห็นนี่
อืมอยู่ซิโนยังบ่เคยไปเทื่อ
โดย
อ่า ลองลองซะเนาะ
โดย
อ้าเครื่องคือบ่เอาไปหลายแท้เต็มเป๋าหนึงอันนี้ บ่
ไม่ได้ส่งไหมฮะ เสือสูถือไปสองสามตัว
อดบ่ได้แท้ได้จักเบิดเดือนใครอยู่
โดย
ให้มันได้ครบเดือนเด้อ <laughs> อย่าบอกได้ว่าครบอยู่ว่าเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก่อนสิเมื่อ <laughs> อ่าเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาวันนี้ก็เหงาแล้วบัดนี้น่ะ
โดย
บ่เห็นน้องมวยกับน้องเตี้ย
แวะก่อนจังมาพี่ก็ได้
<laughs> อ้าวแวะบัดกวนเวลาเพิ่นเฮ็ดงานบัดนี้
อืม
ยังเด้นี่ อ๋อเพิ่นเอิ้นไปจัง <laughs> บ่แล้วทางนี้น่ะซื้อสิได้ไปได้ อ่าเนาะเป็นจังได๋ความรู้สึกสิได้ไปเฮ็ดงานน่ะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืมอ่าน้องเตี้ยนี่เคยไปเฮ็ดไก่อยู่บ่
บ่เคยไป
บ่เคย
โดย
แต่น้องหมวยนี่เคยอยู่เนาะอืมสิอดไผเด้สินั่นนี่เนาะจังรู้สึกเมื่อเด้อให้ป้าไหวเด้ออดเอาเด้อลูกเด้อ
โดย
อ่าจังใดจังใดเฮาก็อดบ่ได้แท้ก็ให้ได้เดือนหนึงได้เงินก่อนเฮาจังมา
โดย
นะอันนี้เฮาถ้าว่าเฮาสิบ่ครบเดือนมันก็ได้เงินก็น้อยเนาะก็ว่าเราบ่จุบหันจุบนี่พี่น้องเอ้ยกินอยู่น้ำเพิ่นเบิด
โดย
อืมก็บ่ไกลดอกนี่ทางอันเมื่อบ้านของแม่นี่ บางทีถ้าอันนั้นก็ทางแม่มาแม่ก็แวะดินน้ำแล้วก็
โดย
พามาพี่ก็ได้นะ
ป้าพร้อมนะบ่นี่นะ
พร้อมแล้ว
บ่จักว่ามีผู้ว่าเฮ็ดงานอยู่พุ่นจัง
โอ้ยอย่าไปเว้าจังซั่น้
โอ บ่คันว่าบ่มี
เป็นห่วงบ่
เป็นห่วงเด้ยัน
อย่าเป็นหนึ่งมาสองบ่ ไปสองมาสี่บ่
<laughs> บ่ยันไว้ว่าอ่านั่นเทื่อทางอันยันว่าน้องอันนี่เพิ่นว่าคันผู้ว่าทางนั้นยังว่าสิบ่อันคิดฮอดกันหั้นนะยันว่าผู้หนึงอยู่ทางนี้โดดโอ้ยคิดฮอดผู้บ่าวให้น้ำตาเลย
อื ม
บ่แล้ว
เคยโทรหาเพิ่นน่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกว่าอันรอรอคำตอบก่อนแล้วเพิ่นยังเช็กห้องให้อยู่
บ่มีบ่มี มีแล้วไหม โดย
เออ
อืม
ถ้าข่าวดีก็ได้ไปมื้อนี้ถ้าข่าวร้ายก็ต้องฟังไปอีกมื้ออื่น
เก็บไว้ซื้อ
เอออันนี้ค่ะคือกระเป๋าภายในซะนี่
อืม โอ้
ของไผตัวนี้
คอย
แล้วของน้องเตี้ย
หลายก็ เลย
อันนี้ของไผซะนี่
อ๋อ
คอย
โอ
ป้าถุงน้อง้เตี้ยคือใหญ่แท้อ๋อ
เอาถามมาอีกเด้
ข่อยว่าเดือนเท่าไหร่ข่อยถามเพิ่น
โอ
เพิ่น้ว่าเดือนสองล้านไปเมื่อเกี่ยวเขาข่อยว่า
<laughs> เกี่ยวเขามันเท่าแหน่เนาะ
แม่ที่กันธรรมดา
<laughs> เออเอาเกี่ยวข้าวก็กินอยู่นำเฮาคือกัน <laughs> บ่ได้เศร้า
หาเกี่ยวเออหาเกี่ยวข้าวน่ะสิได้ดีกว่าเนาะนั่นเนาะ
อะไรดีได
ข้าเจ้าเกี่ยวมื้อละแสนสามสิบมื้อก็สามล้านอีกอะคิดเอาไหมหรืออะไร <laughs> เมื่อเกี่ยวเขาโอ้ยใจอย่าว่าให้ใจน้องหดหู่หลายกำลังสิมือ
อืม
จะรหัสถิ่มกระเป๋าเขาในเดี๋ยวใจบ่ไปข้างในเกี่ยวเขา
อ่า
ก็บ่ได้ไปกัน
แต่ทางน้องมัวนี่พ่อแม่ทำผู้บ่แล้วบ่ละเพิ่นก็มีถ้าเพิ่นบ่ได้ว่า
โดย
อืม
ใดๆว่าบ่ได้ให้ใส่กันคือน้องเตี้ยบ่
แม่นยังนักเตี้ยให้ใช่กัน
เอ้ยรับตั้งแต่ต้นฉบับ
บ่
จนปิดฉบับ
มือผมตั้งแต่นี่
โอ้ บ่น้องเตี้ย เจ้าบ่ให้คือแม่เจ้าให้
ให้ทั้งสองทั้งสามเขาแหละ
เออทางน้องติ๊กพร้อม
บ
โอ้เออแม่แล้วก็น้องเตี้ยให้
่
อื
อืม ก็บ่ตีเพิ่นเพราะว่า
ม ก็ลูกยังบ่เคยไปไสจักเทื่อ
แม่นเคยไปโรงเรียนก็เฮ็ดเวียกเจ็ดมื้อบ่บ่กลับจ้อย
โดย มาเรียนกันแล้วบ่กลับไปเลย
บ่ติเพิ่นได้เนาะ
ถือผู้ว่าย่องแก้วหนูบ่กลับเลยได้
บ่บ่บ่ติเพิ่นได้อันลูกไปเฮ็ดงานแต่ข้อยลูกอ่าน้องน้ำไปทางผิดข้อยยังให้
อืมก็แม่นเพราะว่าความผูกพันหนึ่งมาก็ถึงลูกสิใหญ่ส่ำใดก็หัวอกคนเป็นแม่ก็ยังคิดว่าลูกยังน้อยคือเก่าเนาะแล้วก็ยังเป็นห่วงเป็นใยคือเก่า
เออ แม่น ลูก ลูกนี่สิใหญ่สำหรับหมู่แต่ว่าสำหรับแม่ลูกยังน้อยคือเก่า
แม่น
กับอีกอย่างลูกก็บ่เคยไปไกลซี้นะ
แม่น
น้องหมวยก็หาอยู่จักแลเพิ่นเฮาบ่ได้เบิ่งเด
อ้าวบ่ได้อันนั้นเพิ่นติบ่เออ
้ เออ <laughs> น้องหมวยแฮ่งเว้ากว่าน้องเตี้ยอีก
อืม อืม แสดงว่ามาในนี่ข้อยเห็นน้ำตาเบิดทุกคนแล้วบัดนี้แต่กี้
<laughs>
บ่แต่กี้ข้อยคิดว่าโอ้มีน้องเตี้ยนี่แหละว่ะ ผู้หนึ่งนะเนาะแบบชายคึมๆหั้นนะแบบว่าแบบคือสิแบบบ่เห็นน้ำตาง่ายหั้นนะ
อืม <laughs>
บัดเฮ็ดแฮ่งโหดกว่าหมู่เดะ
เห็นแต่เฮายิ้ม บ่
น้ำตาเช็ดหัวเข่า
โอ้
ข้อยว่าบ่
เอ อ
เออ
บัดอยากมาเจ้าสิบ่ให้บ่
ทำบ่ให้
บ่ให้ต้องฮ้องเอาโลดเนาะ <laughs> อยากเมือแล้วว่าติ
มื้อใดเด้สิสิ้นเดือนพอแฮงนี่เนาะ
เออ
ผ่อนเร็วๆดิแม่ติ
ห้องขับบ่ที่เพอเวิงผู้ว่าเดี๋ยวเบิ่งน่ะพอแฮงนะ
<laughs> อ่าอดบ่ได้แท้กะอ่าให้ได้เกี่ยวข้าวก่อนเนาะ
แม่น
ให้มันได้เดือนหนึ่งว่าซั่นซะถ้าเราอดได้เดือนหนึ่งแล้วก็เออเราก็สิได้อดได้ไปยืนยาวกว่าหั้น
บ่ข้อยเบิ่งนี่ ไปได้ย้านบ่อยากมาได้ข้อยเบิ่งนี่นะยันติดพุ่นเลยเด้อสะแก้วข้อยเบิ่งนี่เอาอีหลี ถ้าเบิ่งโลดว่าบ่เชื่อข้อยนี่
ไปติดไปติดอันบาเซโนบ่
จักบ่าวเซหยังแหน่ข้อยย้านบ่อยากมานะข้อยเบิ่ง
อื ม โอ้ไปไปเบิ่งโลดอ้าว่าแต่เซโนว่ะว่าสิมีน้ำบ่มีน้ำโอ้อยู่เลยก่อนว่าซั่น
แม่ก็แฮงเซลคักจัง
เออ
อันนี้ก็คือพร้อมเป็นทีมห้อยเนาะพี่น้องเนาะ กระเป๋าเดินทางเฮา
พร้อมแล้ว
แต่ว่า
กับพร้อมกับ
เออ
หาห้องยังบ่ได้
พร้อมสาวมุกดากับ อ่าสาวไร่สาวบัวเพิ่นเนาะ
บ่ได้ก็ อ่ามันใกล้ก็ อาถ้าว่านั่นก็มื้อนอนเฮือนเสาไร่เด้อ
โดย
มื้ออื่นเช้าจังเข้าไปแต่เช้า
โดยทีนี้ดอกเพิ่นว่าแบบนี้ที่บ่มักกิน
อืม
หั้นน่ะเนาะ
โดย
มื้อนอนเฮือนสามมุกก็ได้หรือว่าเสาไร่ก็ได้
ได้ ได้คือกัน
มันใกล้ เพราะว่าอ่าเพื่อมื้ออื่นนี่เพื่อมาพี่เพื่อสิมื้อเนาะอันนี้มื้ออื่นเช้านะไปเข้างานเลย
อืม
ไปเลยเข้างานเลยสินะ
โดยแนวใดก็ได้หมด
อืม
อืม
แต่ถามเพิ่นก่อนคันคือว่าห้องเพิ่นว่างก็ ก็เมือนอนห้องเพิ่นเลย ก็เมือส่งเพิ่นหันเลยบ่อนเฮ็ดเวียกเลย
อืม โดยโดยโดย
ตื่นเช้ามาก็เปิดประตูแอ้ดก็
อืม เออ
เข้าหน้าที่เวียกงานเลยเนาะ
เออ โดยโดย อืมมีแต่
เพราะว่าคือสิจะเบิ่งเด้อพนักงานขายเราได้นี่แผนกขายได้นี่ ขายเครื่องคืออยู่ว่าจ้ะวะ
ก็คืออยู่
พอเป็นคนมักยิ้มนี่เนาะ
แม่นอันอมยิ้มแฮ่งคัก ยิ้มตลอด ลูกค้าสิเข้ามาเอา มันหยังอะจักก็สิเอาบ่เอายิ้มซะก่อนได้วะ
เอาเนาะต้องเซ็กซี่ไว้ก่อนได้ว่าเนาะ
เออ บ่ต้องบูดต้องบึ้งเด้อไปเป็นอ่า
อืม
เอาเฮาเป็นอันนั่นขายเนาะ
อ๋อผู้สาว
อืม
<laughs> ปบไปใส่กับมันนำมาเลย
<laughs> ต้องอ่า ทำตัวดีๆ อ่า คือว่าอยู่พุ่นก็มีพี่น้องอยู่บ่
อันนั้นหาเพิ่นไปเฮ็ดเวียกนำโรงแรมบ่
โดย
ไปเป็นแม่บ้านบ่ล่ะหรือแบบใด
อืม
ในบ้านแล้วก็ขายโรงแรม
เป็น
โอ
นี่ๆๆฟังนำกันเด้อ
้
มาลุ้นนำกันเด้อสแก้วเอ้ย
โดย
ข้อความเพิ่นส่งมาแล้วเนาะ
เออ
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อเอ้ยลืมเลยดิค่ะขายเครื่องแล้วก็ลืม มาเลยเด้อมาเลยเด้อ เย้
เออ
โอเคเลยโอเค
เอ
อ๋อ
อเป็นอะไร ฮะเป็นอะไรลูก
มาเด้อเด้อมาเด้อเด้อว่าซั่น
ได้ยิน อ่า
เออเป็น
พร้อมแล้วแมันบ่
โดย
พร้อมลุยสู้
อืม อืม
เออ
อ่า ต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องปลาน้องปลา
บัดโคโลดเคเลดมาแล้วบาดนี่เนาะ มันถึง
<laughs> เออ
เฮ้ยอีหล่ะเพิ่นสิไปได้ได
ไปอีดีได้แบบนี้นะ
เอ้า
เจ้าเห็นบ่กระเป๋านี่
ไปป่าเลยเด้อ
อืมเอาเอาเอาออกก่อนเด้อนี่เนี่ยบ่ต้องมาล่าตัวนี้บ่ต้องมา
<laughs>
ไปก่อนไปก่อนบ่ต้องมา
โอ้ตัวนี้ก็มาสิมาลาคือกันอันนี้
มาล่าเจ้าของละ
อืม
อันน้องหมอยักขึ้นมาอีกละ
อืม
อืม
มานั่งอยู่หลัง
อืม
คือหลังกันรถ
สิเมื่อพ่อเบื่อนี่ได้บัดนี้
เออ
โดย
อืม
อืม
ต่อไปนี่ก็น้องปลาก็ยังเงียบเหงาแน่หน่อยนึงเนาะเพราะว่าครูหูครูเฮียนไปแล้ว
โดย <laughs> กว่าเออแต่ก็มีหยังก็ชอบแกล้งกัน
แม่น
นี่ก็ เจ้าพัดให้เพิ่นจักเดือน
สามวันไหม
บ่ บ่กว่าสาม
เจ้าอย่าพูด ความในใจน้องปลาฝากถึงอันน้องๆเพิ่นนะเวลาไปเวียนนะถามเพิ่นมึงดูค่ะ
สิ้นเดือน
หยัง
ไม่หยังคิด
บ่มี
หืม
เออนะอย่างก็เฮาอยู่อยู่แก่ใจนี่
เออ
เนาะ
น้องเตี้ยสิปินข้างบ่ปินหน้าใส่ละว่าสิไปปะอันว่าน้องปลาว่า
อืม
กินข้างกินข้าง
สิปินข้างใส่ ปินหน้าว่ายันคิดฮอด
อืม
ขี่รถทัวร์
เออ
คือโทรเอาโทรเอามันก็คือว่าแล้วมันก็บ่คือเราอยู่นำกันแบบนี้เนาะ
ก็เฮาสิหับอยู่บ่ เฮายันโทรหาติดสายหนึ่ง
เออ
เอ
บา
เออ
อ
ยอมยอมยอม
บ่แม่นติดสายหยังน้องเทื่อพวกพ่อๆเพิ่นโทรมาเนาะทั้งพ่อทั้ง
โดย
เออ
แม่เพิ่นโทรมาโทรบ่ติดก็มีเพิ่นว่า
เออ
โดยเข้าใจเรื่องนะ
อืม
เออ
เอ
พอดีเพิ่นก็ติดสายกันแหล้ว
เอ
เอ
อ
อ
อย่าไว้ไม่ได้ยิน
เลย
อืม
บ่กอดลากันนะบ่เฮ้ย
บอกบ่กอดได้ดังเดียว
ต่างคนก็ต่างตื่น
ว่าหยัง
เอา
สิไปบ่ตื่นกันก่อนบัดนี้
เลยอ่ะ
แล้วก็ได้ยิน
อา
อย่าฝากถึงหยังเนาะหาน้องปลาบ่นี่สิไปแล้วนี่
บ่บ่
บ่บ่
บ่มี
น้องปลาได้มีบ่จะฝากถึงกันเอื้อยทั้งสองนี่
อ้าว
โอ้ยไปแล้วก็ อย่าอย่าไปอย่าไปสองกลับมาสี่เด้อ
กว่า
พอดีตกใจ
เออ เนาะ
แย่น้องปลาหับบ่ได้บ่
บ่แม่น
เออ
ฮะ
ยันถ้าไปตู้เพราะนั้นเพิ่นสิตกใจนะอ้าวลูกกู้ไปทำงานคือได้ผู้คือได้
โอ
มาสิ
คู่ชีวิตมานำนะ
น้องเตี้ยแต่
เออ
เอามา
อ่า มาเห็นหน้านำเด้เอาซิ
เออ เออ
มาทดสอบ
เอามาเกี่ยวข้าวเนาะ
สู้เอามากินข้าวบ่
มามาทดสอบพี่อยากดิบ่
มากินข้าวอะไร
อืม
เห็นหน้าแล้วว่าเอามานำบ่ หาขวบเอ้ย เอาเกี่ยวเขาแล้วมันเอามานำเลย
ไป
มันยามเกี่ยวข่าวบ่เห็นหัวเลยจ้ะ
บัดยามเกี่ยวข้าวบัดจักไปทางใด
เออเอามากินข้าวใหม่
เอามากินมากินข้าวใหม่
โอ้ยพี่จะว่าเลยว่าแซวกันเด่นนะพี่น้องเด้อเนาะ
เออ อืม
เพราะว่าก่อนไปเฮาก็บ่อยากให้ซึ้งปานใดเนาะอืม
แม่น มียิ้มมีหัว
เลย
ก่อนไปอ่าบ่โดนเดือนหนึ่งมายามเทื่อหนึ่ง
เลย
แต่ว่าถ้าถ้าน้องปลาคิดฮอดก็ อ่าสามารถไปเที่ยวซิโนได้
เลย ใกล้ดอกมันใกล้เนาะใกล้บ้านเฮา
ไปเยี่ยมยาม ถามข่าวกันเนาะเพราะว่าน้องเตี้ยนี่เพิ่นสิแบบว่าลางเทื่อก็ลางานมาบ่ได้เนาะ
เลย
ทางน้องปลาคิดฮอดก็ไปเยี่ยมสินะ
<laughs> เลย
หากข้อยว่าจักสิไปเยี่ยมหรือจักสิไปเข้าโรงบาลเด้อคันได้ไป
ต้องคอยดู
อืม
คืออะไรที่ได้ไปหาโรงพยาบาล
เนาะ
เลย
เป็นหยังนั่งปกตินี่นั่งรถอ่าสายทางนี่มีแต่เมาเนาะ น้องปลานี่
เพราะว่าเขามักจอดเด้
อ
พูดไปืแล้วก็จุกจุก
ม
หัวด่วนหัวด่วน
ก็ได้หับบ่ได้ <laughs> อื
แบบบ่ได้ หาอยากโดน
มอืมอืมอืม
อ่า
ก็มีแต่ว่าคือไอ้ว่าเนาะก็ตั้งมุกตั้งใจหาเงินหาคำ อยู่ได้บ่ได้ก็ให้มันฮอดสิ้นเดือนก่อนเด้ออย่างน้อยก็พอได้ค่ารถกลับบ้าน
โดย
แม่น บ่แม่นสิว่าเตรียมไปอั่นโอ้ยว่าข้อยอยู่บ่ได้ข้อยเตรียมไปแต่เรือนได้เงินว่าบ่แม่นเด้อลูกเด้อ
อืม
ไปเฮ็ดงานก็ตั้งอกตั้งใจให้ อ่า อ่าเฮามาเฮ็ดงานแม่เราก็ต้องหวัง อ่าเพิ่นก็พึ่งพาเรา
แม่น แม่น
เนาะบ้าผู้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็คองคอยว่าเออลูกนี่อ่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดเด้อดให้ได้สิ้นเดือนเด้อเพิ่นว่า
สิ้นเดือนแล้วนี่
<laughs> อย่างบ่ได้เนาะ
เลย
บ่แม่นสิว่าเออสิ้นเดือนน่ะมาเด้อก็บ่แม่น
แม่น
อ่า
คำกล่าวว่าอยู่ได้ก็อยู่โตเลย
แม่น
ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะออกจากบ้านจากเรือนน้องหมวยนี่เคยไปจักเทื่อแล้วน้องหมวยนี่
โดย แต่ว่าบ่อยู่ดน
เพิ่นจะฮู้ว่าพ่อเพิ่นว่าแนวใด
ว่า
อยู่ไสก็อยู่ได้เพิ่นแนเวลาข้าวเที่ยงอย่าเอามาม่าให้กินเพิ่นนะ
เอา
เอ้าไปแต่ละเทื่อมีแต่กินข้าวเที่ยงต่างอันนั้นอันกินอันมาม่าต่างข้าว
อื
แต่ละเทื่อหั้นเนาะเวลาไป
ม
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะเพิ่นบ่เอาข้าวให้กินหั้นนะสาวแก้ว
โอ้
นี่ถามน้องหมวยนี่ตัวประกอบสำคัญเลยนี่ ไปเนี่ยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดเขาบ่เอาข้าวให้กินเด้
กินแต่มาม่า
<laughs> เขาบ่ให้กินข้าว
อ
กินแต่
กินข้าวเขา
า
เส้น
หลาย
กินแต่ตอน
ข้าวข้าวมืด
ข้าวน่ะกินแต่ตอนเช้ากับตอนแลงสิบ่
กินแต่ตอนเช้า ตอนแลงตอนเที่ยง กินแต่เส้น
ชื่อขนมกิน
บ้า
บางเทื่อกินแต่ขนมเทื่อ
อืม
ข่อยออกไปชื่อเด้เจ็ดโมงแล้วตัว
อืม
ถามพ้องบ่ต้องว่าแล้วเจ้าไปพออาทิตย์หนึ่งก็เพาะเจ้าถามหาแล้วได้นะ
กะเลิกแล้วเลย
แม่น
เนาะ
ถ้ามาอยู่ไกลเนี่ยทุกข์ปานใดก็อด
อืม แต่ว่า
อืม
อยู่ใกล้แหละเว้ย
สำหรับนี้มันก็บ่ไกลดอกเนาะเออ
ตีขึ้นได้หนึ่งก็ฮอดบ้านแล้วเลย
โอ้
อยู่ไกลแล้วเป็นอันนั้นเลยมาเลย
กันว่าเออเดี๋ยวเมื่อลิ้นก็เออเมื่อบ้านโคกใกล้ๆหนึ่งประมาณสิบกิโลหนึ่ง
เออ
โดย
สิบกว่ากิโล
ก็ลาเมื่อดินอ่าบ้านก่อนเด้อหน่อยหนึ่งก็เมื่อตอนประมาณตอนเช้าตอนเที่ยงมาก็ได้
อืม
คำอยู่ได้พู้นแหละ
อืม
บุญคือบ้านเจ้าพู้นแหละสิไปลองเบิ่ง
อืม
เอ้
<laughs>
ย
<laughs> มีแต่อ่ะซะปะให้ทางน้องเพิ่นไปลาทางอัน พ่อทางแม่
มีทางพอเนาะ
แล้วก็สิได้เดินทางแล้วมันค่ำเลย
หอบกระเป๋าพาดขึ้นใส่บ่า
อำลาทางลากติ
อืมอ่ะลาน้องหน้าลุงนะแม่
อ่ะ ลา
ไป
ฝากหยัง
น้องลานุ่งนะแม่ก่อนสิไป
ฟ้าได้เด้ อดูแลสุขภาพให้
โอ้ยบอกก่อนสิบอกฮะบอกตัวเองก่อนเด้อ
ดีๆเด้อ
<laughs> เจ้าขี่รถบ่
แม่น
เออน้องเตี้ยเพิ่นเจ้าจักว่าเพิ่นว่าแนวใด
เลย ฮะ
เพิ่นว่า ขึ้นรถจักรก็ยังคิดอยู่เด้เพิ่นว่า
ขึ้นเนี่ยนะ อย่าต้มข้าวเปียก
คิดยันเมา <laughs> ยันต้มข้าวเปียกเพิ่นว่า
ป้า
บ่ดอก
อย่าซะน้องเอ้ย
บ่รถจักรไว้จัง
เกี่ยวข้าวอยู่พี่ดีกว่าจ้ะ
น้องปลา
บ่
ขี่รถจักรเพิ่นก็ยังยันต้มข้าวเปียกได้เดี๋ยวนี้นะ
ขนาดคือไทยข่อยยังพังข้าวต้มเลย
ป้า
ป๊า
เพราะว่าบ่ต้องไปทางใดเลย้
โอ ย
อยู่แต่เฮือน
เออ
เลย
โดยโดยป้าจะไปลาอัน พ่อแม่ก่อนเด้อ
ลาพอลาแม่เนาะเตรียมเครื่องเตรียมของเพราะว่าเริ่ม
ลาพ่อลาแม่ก่อนเตรียมเครื่องเตรียมของเริ่มออกเดินทาง
บาย โดย
โดยนะน้องปลาสบายดีก่อน
เลยสบายดี
โดย
สบายดีสบายดี
ไป อ๋อ
สิรอดอยู่
อ่า
ของมันกระเป๋าใหญ่กว่าคนเลยวะ
แม่นปลา
เออไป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 
โต อืมเอากระเป๋าใหญ่ขนาด
อยากกระเป๋าก็พอหู
โอ้มือฮือมือเลย
อืมอืมอืม ป้าตะพี่นางมันก็แซวอยู่เมื่อนอนเฮือนพี่นางพุ่นแล้ว
มาคนน่ะสิเมื่อข้างคืนน้ำสาวบัวก่อนไหน
เพิ่นว่าขอข้างคืนน้ำสบัวได้บ่เพิ่นน่ะ
แล้วนั่นไม่ได้จะคืน
สบายดี
สบายดีเด้
สบายดี
อ
อ่าจะแม่สาวบัว
อีหยังอะนะ
พร้อมแล้วว่าซูเปอร์รถท่านน่ะ
พร้อมยังอะนะ
เอา
หนีก่อนเอาหนีก่อน
เอาบ่แต่น้องเตี้ยนั่นแท้
บัตรแต่ทิพกระเป๋าคืนให้จิบ่
แล้วเสียคอยบินไปได้
อือ
สิเอาเจ้าไอ้เสียขี่เบิ้งได้เป็นอะไร
น้องเตี้ยเจ้าสิขี่น้ำไผ
ไม่ไร
คอยบาสิให้เราย่างได้นี่
เออ น้องมวยเด้
ฮะ
กินนะคะก็ได้
อ้าวเจ้าไปสิขี่ทำไมล่ะเจ้าขี่น้ำป้าแล้วพี่ตี
อืม น้ำพี่นาง
เจ้าก็ขี่คอน้องเตี้ยไหน
เออพี่นางเนาะ
ขี่คอน้องเตี้ย
ขี่น้ำพี่นาง
อืม
อ่าเอ้าน้องเตี้ยให้คือบ่เต็มนะ น้องมวยคือบ่เต็มนะ
ป้า
จะบอกดีๆดู เดี๋ยวพอพาเอาน้องเตี้ยคือปเต็มบ่
บ่แม่นเว้าแล้วเอาเสื้อผ้าไปนะคือบ่เต็มท้องอะนะ
พอจะว่าน้องเตี้ยบ่เต็มจะบอกดีๆก่อนพอเนาะ เนอะเอาไปใส่ใส่ขยาบ่อยน่ะ
บอกมันฮอน
เออเมื่อยามแรงก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ
อืม
แต่แม่คือไปล่าแม่ล่านั่นแม่ได้ได้ทางสุดท้ายได้ได้นี่
อ่า ไปบอกแม่บอกหยังได้ลูก อืม
เอาว่ามึงดูไปนั่นนี่ก็ว่าเลย
อย่าน้ำตาไหล
เจ้าก็จะไม่อยากแซว สองแก ฮะ ไปลูกหละคอยบัตร
มันยังลูกหึ
หายน้ำกันนี่ก็ได้สอง ที่มันหยอคอยให้ได้ไหม
ทางแม่ให้น้ำนี่นี่
หาน่ะน้องเตี้ยภาพสองนี่นะคะผม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดำ
โอ้ย
บอกพอกับแม่รู้ไหมใช่พอไปอยู่สั่งก็เป็นยังลาแม่ก็ได้ ไปหาไปหาเอาขี้ได้พักกระแตจนดำ ลง โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ย อยู่สิมาโยนกันหายเนาะหมอนี่
อะไรเด้ บ่ต้องให้ดอกลูกเอ้ย เฮาไปเฮ็ดงานใกล้ๆบ่แม่นไกลเนาะ
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งหนึ่งสองสามเบิ่งโอ้ยอะไรจะเอาน้ำตา
อืม
เอ้ย มีสิฝากถึงพ่อกับแม่บ่แม่บ่
อืม
บ่อะไรคือน้ำตาชิโตอีกแล้วเนาะ
อืม
ทางแม่ได้สามียังสิฝากถึงลูกอยู่บ่
อ๋อไปแล้วก็จ้างแล้วตั้งใจทำงานแหละ
เออ
อืม
หาเงินหาคำ
เลย เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ
แม่น
เออ
แบบว่าอ่าทางน้องๆเพิ่นให้ก็บ่แม่นหยังดอกเพิ่นบ่เคยออกจากบ้าน
เลย
แบบว่าอ่าคิดค้อยอ่า
ค่อย
คิดค้อยนำทางบ้านสินะ
แม่น
แบบว่าถ้าว่าไปแล้วก็ใครแน่
แม่นกับปตี้ดอกตอนขอยไปไทยแห้งคักขอห้องขับเบิดถีนะผมเลย
อืม
เอาแบบว่าเฮาแบบก็ใจนี่อยากไปหาบ่แม่นเฮาอยากอยู่ดอกแบบเพียงแบบว่าเฮาคอยหั้นนะเฮาก็
แม่น
ไป
บ่แม่นว่าบ่อยากไปเนาะนางเนาะ อืม
อย่าบอกว่าเต็มใจไปอยู่บ่นี่หรือในใดนี่
อยาก
โดย
แบบเต็มใจไปเฮ็ดงานบ่หรือว่าบ่เต็มใจไป
เต็มใจไปเฮ็ดงาน
โอ
เอออันสิ่ง้ที่หายนี่หายยังนี่ คอย
โดย
อื
อืม
ม
แต่สิว่าแล้วก็ ไปไกลพ่อไกลแม่แน่เนาะบัดนี้ก็ไกลเมืองซื่อๆเด้อไกลบ้านซื่อๆไกลเมืองซื่อเนาะ
แม่น
บ่แม่นไกลถิ่นเด้
<laughs>
ใครดอกเงินนั่นน่ะแสนกีบก็จ้างมาฮอดอันบ้านพี่เนาะ <laughs> ค่ารถเนาะบ่ต้องย้าน
โอ้ยบ่ได้ไกล แม่น
อ่ะ
ก็ บางทีบ่อยากจ้างบ่อยากจ้างก็โทรเอาทางซุมเฮามาเนาะ
แม่น
แต่ว่าอ่าทางแม่ๆเอ้ยทางลูกอยากเมือลูกอยู่บ่ได้อ่ามารับแหน่เด้อก็ทางแม่ก็มารับเอาแล้วก็มาส่ง
อืม
อ่าบ่แม่นสิว่าโอ๊ยอยากเมือพากันไปเมือ มาเลยบ่ได้แบบน่ะเด้อ
เด้อบ่เอาได้
อืม
คันคือว่าอยู่บ่ได้หรือว่าเฮ็ดงานอยู่บ่ได้เนาะก็บอกเพิ่นจับเจือ เออเฮาอยู่บ่ได้แล้วหรือว่าเฮา ถ้าเฮาอยู่บ่ได้เฮาก็ว่าไปเออเฮามีเวียกมีหยังเนาะนำบ้าน
แม่น
แม่น
ถ้าบอกจำเป็นก็ว่าไปบ่แม่นสิว่าตื่นมาเช้าหอบเครื่องของจ้างรถโดยสารมา
โทรหา
<laughs> บ่ได้เด้อ
บ่บ่บ่
ทางแม่โทร
บัดนั้นติ
บ่ค่อยมาถ่ายคลิปบ่เห็นผมว่าอยู่
หาทางบ่าวผากับสาวมุกก็ได้
พอแฮงแน่เนาะ
เนาะสาวมุก
เนอะ
เพราะว่าทางสาวมุกกับเราก็มีเบอร์กันอยู่นะ
เนย
อืม
บอกเพิ่นจับเจือเนาะ
สมมุติคือเออเอ้ยย่างเมื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อแม่บ่มี
บ่ค่ะข้อยเบิ่งนี่
ผู้นั้นก็
ไปแล้วนี่ยามบ่อยากมานะข้อยเบิ่ง
อืม
ถ้าเบิ่งโลดบ่เชื่อข้อยนะ
โดย
<laughs> ลองลองติ
หากว่าสมมุตินี่หาก
เออ
อืม
ขี้มูกแต่ขี้มูกแตนบ่นี่
เอาลำลองแล้วว่าเนาะ
อืมลำ
บทซึ้ง
ไปไทยแห่งกูนี่ได้นี่
ก็บ่อยากคิดจะว่าต่อไปไทยก็ว่าอยู่
แม่น
กลับไปไทย
คิดเห็นแต่ว่าถ้าว่า
เอาคันคันเฮาไปไทยยังว่าเฮาคิดว่าเฮาไปเฮามาบ่ได้เนาะ
แม่น
เพื่อเฮาสิได้ค่ารถมา อันนี้ใครแน่เฮาไปนี่เซโนขึ้นเบิ่งเซโนกับนี่นะโอ้ย
เจ้าอย่าเว้าไปซั่นเจ้าอย่าเว้าจังซั่นเจ้าอย่าเว้าไปนั่นเจ้าอย่าเว้าไปนั่นจังได๋ใจเพิ่นสิบ่เฮีย
บ่มันใกล้ๆนึงยังว่าอ่าเฮามันบ่ได้ไปไกลหั้นนะ
บ่ข้อยย้านอย่างหนึ่งนะ ย้านไปที่แน่นี่ใจของคนเห็นเงินในกระเป๋าแสนหนึ่งก็กลับบ้านนั่นย้านอยู่ออกฮอดออกรถ
<laughs>
อยากกลับบ้าน
บ่ก็ต้องมีความอดทนเด้อลูกเด้อ
บ่ได้แล้วเนาะ
เฮาไปอ่าครั้งแรกๆเฮาก็บ่ชินเนาะเฮาก็ต้องคิดอยากมาอยู่แล้วแม่นน่ะว่าเฮาก็ต้องคิดว่าเออเฮานี่มาทำงานแหละ
เลย เลย
คิดว่าถ้าว่าเฮาเมือนี่เฮาก็สิบ่ประสบความสำเร็จเฮาต้องคิดไว้อนาคตข้างหน้าคิดว่า
ตั้งเป้าไว้
เฮามานี่อ่าแม่เฮาต้องมีหวังกับเฮา
อืม
พ่อแม่นี่อ่า
พอได้เงินได้คำเนาะ
ต้องพึ่งพาอาศัยเฮา ลางเทื่อเฮาได้เงินได้คำคือน้องหมวยเนาะลางเทื่อได้เงินได้คำสามารถพาแม่ไปผ่าตัดได้เนาะ
อืม
เพราะว่าทางแม่เพิ่นก็
เออ
อ่าเป็นพยาธิแน่
โดย
เฮาต้องคิดใส่ทาง แม่เฮาแน่
ก็พอได้ส่งได้ยืนเนาะซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัวหั้นแหละคันคือว่าเราบ่อยู่ก็คันคือว่าเราบ่ไปก็แบบซี้แหละมันก็บ่มีไผหาเงินหาคำเนาะอย่างน้อยก็เราไปก็
โดย อืม แม่น
พอได้เออบรรเทาเนาะเล็กๆน้อยๆหั้นนะ
แม่น
ซื้อเกลือปลาแดกเป็นนัวเนาะ
อืม
คือทางเอื้อยนี่ก็มีแต่อวยชัยให้พรเจ้าก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็
<laughs> โดย
อ่ะไปพ้อหัวหน้าที่ว่าเพิ่นให้ความจริงใจต่อไทเจ้าเนาะ
อืม
แล้วก็ต่างคนต่างแลกใจให้กันหั้นแหละ
อยู่
โดยขอให้พบใน
อือ
สู้ๆเด้อน้องเตี้ยเด้อ
สิ่งที่ดีๆเนาะ
โดย
น้อง
ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
โดย
โดย
ไปทางใดก็บ่ให้ถือให้ตัวเนาะบ่แม่นสิว่าอาหารเที่ยงก็ยังมาม่าคือเก่าแล้วกลับโลดเท่านั้น <laughs> บ่ต้องอยู่
<laughs> โดย
<laughs> เลย
อืมอาซะท่านทางเฮาทางก็เดินทางได้บัดนี้เนาะ
โดยบัดนี้ก็สิได้พร้อม
โดย
ใช่
เดินทางเด้อพี่น้องเด้
เดินทางว่าไป
พร้อมเดินทาง
อเนาะ
พุ่นเลยเนาะมันนี่
พี่น้อง โดยเดินทางเมื่อบอน
โดย
ถือว่า
ทำงาน
ไกลเติบ
โดย
เพราะว่าเพื่อเฮาเมื่อฮอดเพื่อเฮาจะไปเบิ่งห้องเบิ่งหยังมันก็สิค่ำ
อืม
แม่น
โดย
ประมาณอยู่สาม
ไปลูก
สามสิบปลายสี่สิบพุ่นน่ะเนาะ
ไปเดินทางอะลาป้าลาลุงเด้อเด้อ
ไป โดย
อ๋อ
โดยสบายดี
สบายด
เจ้า
ี
เขาไป